สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไทยก็จะมาแชร์ประสบการณ์การดูแลบ้านเกี่ยวกับเรื่อง กำจัดปลวกนะคะ เอ่อจริงๆบ้านไทยไม่มีปลวกนะคะเพื่อนๆบอกไว้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะประมาณช่วงสงกรานต์เนาะ เอ่อซิงค์น้ำของไทยมีปัญหานะคะเพื่อนๆแล้วทีนี้ ไทยก็หาช่างอยู่ประมาณสองอาทิตย์นะคะก็คือ งานน้อยบางทีช่างเขามีงานใหญ่ๆทำนะคะเพื่อนๆแล้วเวลาเขาปลีกตัวมาน่ะคือเขาจะไม่อยากมาเนาะ กว่าจะได้มาก็โหนานทีเดียวนะคะเพื่อนๆ แล้วไทยไปซื้อของที่ โฮมโปรนะคะแล้วก็โฮมโปรบอกว่า ไม่มีเอ่อช่างออกไปข้างนอกช่วงนี้นะคะไทยก็เลยรอตั้งสองอาทิตย์นะคะเพื่อนๆในช่วงสองอาทิตย์ที่ไทยรอนะคะก็คือทำให้มีน้ำซึมนะคะเพื่อนๆน้ำซึมตอนกลางคืนนะคะเพื่อนๆที่มันไหลออกมาก็คือซึมในตัวครัวเลยนะคะตื่นเช้ามาก็คือเห็นเจิงนองเลยนะคะก็คือ ตกใจมากแล้วทีนี้ก็เลยโทรไปเรียกเอ่อญาติๆนะคะที่รู้จักกันนะคะ ก็เขาก็มาช่วยนะคะแล้วก็มาทำให้นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะไทยก็เลยเรียก เอ่อ ช่างช่างที่ดูแลเรื่อง ปลวกนะคะเพื่อนๆก็คือสุ่มเอาอะว่างั้นเถอะเนาะคือคือโดยที่ความที่เรายังไม่มีประสบการณ์ตรงนี้อ่ะเพื่อนๆไทยก็เลยสุ่มเอานะคะ ทีนี้ไทยก็เลยไปได้เจ้าหนึ่งก็คือ เขา เขาจะเหมาเป็น เป็นรายปีนะคะเพื่อนๆรายปีสองปีสามปีอะไรก็แล้วแต่ก็คือมีเยอะมากนะคะเพื่อนๆคือต้องศึกษาดีๆว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะเพราะว่ามีหลายเจ้านะคะแล้วเจ้าที่ไทยไปดูนะคะไทยก็ให้เขามาดูนะคะก็คือเป็น ไทยก็บอกเขาเนาะเพื่อนๆว่า น้ำมันซึมแล้วเราก็กลัว ปลวกขึ้น เรากลัวว่ามันชื้นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้ว เราก็อยากจะกำจัดตรงนี้ด้วยค่ะว่าเออเราอยู่มาห้าหกปีแล้วเราอยากจะดูเออ ฐานของบ้านอยากจะให้เขาฉีดพ่นเอาไว้นะคะเพื่อนๆเขาก็เลยตีราคานะคะเพื่อนๆ ก็คือเป็น การันตีสองปีนะคะเพื่อนๆ สองปีนะคะเอ่อการดูแลก็คืออัดฉีดครั้งแรกครั้งเดียวนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเหมือนที่ไทยบอกเนาะมันไม่มีปลวกเนาะเพื่อนๆเนาะก็คือ อัดเต็มที่เลยนะคะ ครั้งเดียวแต่การันตีสองปีนะคะเพื่อนๆคือภายในสองปีถ้าคิดว่า มีหรือเห็นตรงไหนข้องใจอะไรยังไงนะคะเพื่อนๆก็คือโทรไปบอกเขาเขาก็คือจะเข้ามาดูแล้วก็มาฉีดพ่นให้เราฟรีนะคะเพื่อนๆภายในระยะเวลาสองปีก็คือ งบที่ไทยใช้นะคะในการทำก็คือ ให้เขาดูแลนะคะก็คือ เก้าพันห้าร้อย นะคะตกลงกันที่ เก้าพันห้าร้อย ตอนที่มาทำนะคะเพื่อนๆ เอ่อตอนแรก เอ่อเราจะให้เขาอัดไปที่ฐานบ้านคือทุกๆโครงการมันจะมีสายเนาะเพื่อนๆคือจะมีสายเล็กๆสีดำแล้วเขาก็จะอัดไปที่ตัวฐานบ้านปรากฏว่า ช่างนะคะอัดไปได้ประมาณสิบห้านาทีนะคะน้ำมันก็พุ่งมานะคะเพื่อนๆ พอน้ำมันพุ่งมานะคะก็คืออัดไม่ได้ ก็คือเขาก็บอกว่าอาจจะมีส่วนที่ เขาทำสายไม่ดีหรือว่ามันพันกันหรือว่า เออมีอะไรไปอุดตันคือมันหลายเหตุผลนะคะเพื่อนๆคือ เจอมาเยอะแบบนี้ ทั้งโครงการและก็บ้านส่วนตัวนะคะเพื่อนๆเป็นเรื่องปกติ อาจจะเป็นว่าช่างของโครงการไม่ชำนาญการอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆในการวางระบบ กำจัดปลวกไว้นะคะทีนี้ช่างก็เลยเอ่อ ออกไอเดียกันนะคะว่าเราควรจะ เอ่อ เรียกว่าวางท่อรอบบ้านนะคะเพื่อนๆก็คือวางท่อขุดขุดท่อลงไปนะคะแล้วก็วางสายรอบบ้านแล้วก็ฉีดพ่นนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้ว นี่คืออีกหนึ่งวิธีนะคะอีกหนึ่งวิธีก็คือเจาะลงไปนะคะเจาะจากตัวพื้นบ้านนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ให้เป็นรูทะลุลงไปที่ฐานของตัวบ้านนะคะเพื่อนๆรูนี่คือขนาดเอ่อเท่ากับ เหรียญหนึ่งบาทนะคะเพื่อนๆก็คือไม่ใหญ่นะคะเล็กๆนะคะ ทีนี้ ไทยก็เลยก็ก็คือเห็นด้วยกับการเจาะรูนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ภายในตัวบ้านเนี่ย เราจะเจาะ ตรงไหนก็ได้ค่ะ ที่มันไม่เกี่ยวกับฐานบ้านนะคะ ที่เราดูแล้วช่างเขาจะดูนะคะว่า น้ำยาเนี่ยมันจะไหลไปทั่ว เอเรียของโครงสร้างของบ้านนะคะเพื่อนๆเพราะว่าฐานของบ้าน มันจะมีพื้นเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกที่เป็นโครงสร้างของบ้านนะคะทีนี้เขาเขาจะมีการรู้เองว่าเจาะตรงไหนตรงไหนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราสามารถที่จะ เอ่อ หลบ เขาเรียกว่าหลบ หลบมุมอะค่ะเพื่อนๆคือไม่ให้คือเจาะแต่คือแทบจะดูไม่รู้เลยนะคะเพื่อนๆว่าเราเจาะเพราะว่าเราจะเจาะไว้ใต้พรมใต้โซฟาใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆก็คือ เอ่อในครัวในครัวของไทยเนี่ย มันจะเป็น มันจะมีอยู่สองจุดที่หลบไม่ได้นะคะเพื่อนๆก็คือ มันเป็นจุดที่ในครัวไทยมันจะมีพื้นนะคะเป็นพื้นไม้นะคะเป็นพื้นไม้ไวนิลนะคะเพื่อนๆเป็นแบบ เหมือนไม้เทียมอะค่ะทีนี้ พอเราเจาะไปอะค่ะ มันมันก็จะเห็น เอ่อ เห็นชัดเพราะว่าเราอยู่ในครัวนะคะเพื่อนๆแต่ไทยก็ไม่ซีนะเพื่อนๆเพราะว่าคือมันเล็กมากแล้ว คือเราก็คือเราเอาความ เอาความปลอดภัยในอนาคตของเราไว้นะคะเพื่อนๆว่า ถ้าเราดูแลครั้งนี้นะคะถ้าอนาคต เราอยากจะใช้บริการอีกนะคะเพื่อนๆสองสามปีสี่ปีอะไรว่ากันไปเราก็เรียกให้เขามาอัดทีคือจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเป็นการเป็นการวางโครงสร้างในการดูแลบ้านนะคะเพื่อนๆแล้วไทยก็ใช้แบบเจาะเอานะคะไม่ได้ไม่ได้วางรอบบ้านนะคะเพราะไทยคิดว่าถ้าวางรอบบ้านนะคะเพื่อนๆบางทีตามฐานตัวบ้านน่ะมันมันไม่ถึงอะค่ะเพื่อนๆไทยคิดอย่างนี้นะในความคิดของไทยนะคะ แล้วเขาก็อัดให้เรานะคะแล้วก็พ่นรอบบ้านนะคะเพื่อนๆก็คือแบบ ใช้เวลาประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ เอ่อ สี่ห้า ชั่วโมงรวมทั้งการเจาะแล้วก็อัดนะคะเพื่อนๆก็คือเขาก็จะให้ใบ การันตีไว้เลยนะคะว่า ภายในสองปีถ้ามีแม้แต่ ตัวเดียวหรือว่าเห็นอะไรตรงไหนนะคะคือโทรได้เลยนะคะก็คือ ก็คือถ้า เขาก็จะบอกนะคะเพื่อนๆว่าสำหรับ คนที่มีปลวกนะคะเขาก็จะ อาจจะมาดูปีหนึ่งครั้งสองครั้งอะไรอย่างนี้สามครั้งก็ว่ากันไปนะคะเพื่อนๆแต่อย่างของไทยคือมันยังไม่มีนะคะเพื่อนๆก็เลย วางการรับประกันไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็เป็นการ ดูแลบ้านนะคะเพื่อนๆที่ ควรจะให้ความสำคัญนะคะเพื่อนๆก็คือบางทีเรามีบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ถ้ามีปลวกนะคะปลวกมันเป็นอะไรที่ กินเร็วไปเร็วดูแล ดูแลลำบากถ้าเราไม่เห็นแต่แรกหรือว่าถ้าเราไม่สังเกตนะคะเพื่อนๆก็ ไทยก็มาเอ่อ แชร์ไอเดียนะคะ วันนี้แชร์ประสบการณ์การดูแลบ้านนะคะว่าการฉีดปลวกการกำจัดปลวก การดูแลเบื้องต้นสำหรับคนที่มีปัญหา หรือว่ายังไม่มีปัญหาเหมือนไทยนะคะ เพื่อนๆก็คือ มีสองวิธีนะคะก็คือ เจาะรอบบ้านนะคะ วางฐานรอบบ้านหรือเจาะไปในตัวบ้านนะคะเพื่อนๆ หรือถ้าเพื่อนๆมีสายที่โครงการเขาทำไว้ เพื่อนๆก็อัดไปเลยนะคะ เพื่อนๆก็คือ ไม่ได้มีความลำบากอะไรนะคะ เพื่อนๆดีกว่า ดีกว่าเวลาที่เรามีปัญหาแล้ว เราต้องมาดูแลนะคะ เพื่อนๆแล้วอยู่ด้วย อยู่ด้วยความระแวงอะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าปลวกเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะ ในความคิดของไทยนะคะ เพื่อนๆก็คือ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีบ้านสวยๆแล้วมีปลวกมันก็ มันมันทำใจลำบากนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันมันกินไปถึงไหนๆเพราะว่าบางทีโครงสร้างของบ้านเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ดูแล ดูแลยากลำบากจริงๆนะคะ แล้วถ้าเราเจอช่างดีๆนะคะ เพื่อนๆก็ อยากให้ อยากให้เขาดูแลเราไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆแต่ แต่ไทยก็คือไทยก็สุ่มนะเพื่อนๆแต่ เท่าที่ไทยฟังแล้วก็เห็นกับผลงานที่เขา เอามาให้ไทยดูในในแท็บเล็ตนะคะ ก็คือแบบหลายบ้านหลายโครงการแล้วก็ ส่วนมากตามศูนย์ราชการอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เขาไปทำก็คือรู้สึกเหมือนแบบ อุ่นใจมากค่ะ รู้สึกเหมือนเหมือนตัวเองเรียกเรียกมาถูกนะคะ เพื่อนๆคือแบบเขาดูโปรมากนะคะ ก็คือ อยากจะมาแบ่งปันความรู้ดีๆนะคะ ต่อให้เพื่อนๆอยู่คนละต่างจังหวัดต่างถิ่นนะคะ ก็ ลองติดต่อหรือว่าใช้บริการ ถ้าเพื่อนๆมีบ้านสวยๆดีๆแล้ว เราก็จะดูแลบ้านของเรานะคะ ให้อยู่คงทนยาวนานนะคะ เพื่อนๆไม่ใช่รอให้มันมีปัญหาเนาะแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเทียบกับ เอ่อ การที่เราจะดูแลบ้านไว้นะคะ ในส่วนตัวของไทยนะคะ ไทยก็ถือว่า ราคานี้ไทยรับได้นะคะ แล้วก็ การมาดูแลก็คือรับได้นะคะ การันตีสองปีถ้ามีปัญหาอะไรก็เรียกได้เลยก็คือรับได้นะคะ เพื่อนๆก็วันนี้ไทยก็มาแบ่งปันความรู้ตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยกันนะคะ วันนี้ไทยก็มาตัดต้นไม้ค่ะเพื่อนๆคือ คือไม่ไม่ต้นไม้นี้นะคะ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะ มันไม่ได้ร่วงนะคะเพื่อนๆ คือมันเป็นต้นสนหอมนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไปเสิร์ชดูนะคะ ความสูงของเขาไม่ได้มากมาย แต่ไทยเอามาปลูกนะคะ มันสูงเลยชั้นสองของบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ คือแบบสูงมาก แล้วไทยเนี่ยเพื่อนๆ คือ คือต้องบอกว่าเรารักต้นไม้นะคะเพื่อนๆ เราเป็นคนที่รักต้นไม้ ปลูกเองกับมือ แล้วถ้าญาติญาติหรือว่าใครจะมาตัดนะคะ เพื่อนๆ คือไม่ได้นะคะ ถ้าเขามาดูแลสวนให้นี่คือแบบว่าต้องได้รับอนุญาตจากฉันก่อนเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆ คือแบบว่าไม่มีการตัดถ้าไม่ได้รับอนุญาตนะคะ เพื่อนๆ คือปลูกเอง เล็มเอง ตัดเองนะคะ เพื่อนๆ คือรักมากนะคะ คือประมาณว่าฉันแก่เมื่อไร คนที่มาตัดสวนค่อยได้เงินว่างั้นเถอะ ถ้าฉันยังมีแรงฉันก็จะทำเองอะไรประมาณนั้นนะคะ เพื่อนๆ ก็คือมันสูงนะคะ เพื่อนๆ มันเป็นสนหอมแล้วมันสูงเลยชั้นสองไปแบบครึ่งหนึ่งจะถึงหลังคาแล้วอ่ะเพื่อนๆ ทีนี้มันไม่ร่วงก็จริงนะคะ เพื่อนๆ แล้วบ้านของไทยเนี่ยมันไปติดกำแพงกับเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนๆ แล้วเราเราเป็นคนที่ไม่อยากให้คนอื่นรู้สึกกับเราไม่ดีนะคะ เพื่อนๆ คือไม่อยากเห็นแก่ตัว แล้วเราก็ไม่อยากให้เขารู้สึกไม่ดีกับเราบางทีคือมันเลื้อยมันเอ็นมันเอียงอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ เราก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ เพื่อนๆ คือแบบตัดใจตัดเลยนะคะ เพื่อนๆ คือประมาณว่าฉันปลูกเองได้ฉันก็ตัดได้ ตัดเสร็จนะคะ พ่อบ้านนะ เดินไปดูนะ พ่อบ้านน้ำตาซึมอ่ะ คิดดูอ่ะเพื่อนๆ คือแบบว่า เธอทำอะไรลงไป เนี่ย มันไม่สวยเลย แกก็ว่าอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ คือไทยก็บอกว่า ใช่ มันไม่สวย แต่มันสบายใจฉัน ฉันน่ะไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวเหมือนคนเลี้ยงไก่หรอก <laughs> คือว่า คือประมาณว่า คือเราเกรงใจนะคะ เพื่อนๆ เรามีความเกรงใจเพื่อนบ้าน เรา เราแคร์ความรู้สึกเขานะคะ ถึงแม้ใบมันไม่เคยร่วงนะคะ แค่มันเอ็นเอียงอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่กำแพงติดกันนะคะ เพื่อนๆ เราก็ไม่อยากให้มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ เราก็เลยว่าเราตัดไปซะ แล้วเหลือตอมัน แล้วให้มัน ยอดมันขึ้นมาแล้วเราค่อยเล็มเป็น รูปเห็ดรูปอะไรก็ว่ากันไปนะคะเพื่อนๆก็คือ ก็คือไม่ได้รู้สึก เสียใจอะไรมากมายนะคะเราเอา ความสบายใจของเราแล้วก็ความสบายใจของเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนๆถึงแม้ว่า เขาจะไม่เคยบ่นเขาจะไม่เคยพูดนะคะก็คือเป็น เป็น เป็นที่เดียวกันกับเจ้าของไก่เนี่ยแหละค่ะก็คือประมาณว่า ฉันเกรงใจเธอไก่ของเธอก็ควรจะเกรงใจฉันบ้างนะอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆตัดประชดกันไปเลยมันไส้เหลือเกินนะคะเพื่อนๆนั่นแหละอืม ก็มาใช้แรงด้วยกันค่ะเพื่อนๆสบายใจดีค่ะจะได้ เวลาพูดอะไรจะได้ไม่ต้องรู้สึก ตะขิดตะขวง อะไรกันนะคะก็คือ เราต้นไม้ของเรานะคะเราก็ดูแลไม่ให้ไป รบกวนเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนๆเพราะว่า อนาคตไทยก็อยากจะทำ ระแนงรั้วขึ้นไปอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆเพียงแต่ว่า บางครั้งนะคะ เราก็ต้องรอจังหวะแล้วก็รอช่างรองบอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆไม่ใช่คิดอยากจะทำอะไรก็ทำนะคะเพื่อนๆเงินเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะคะเหมือนที่ไทยบอกเดี๋ยวก็ตาเดี๋ยวก็ฟันเดี๋ยวก็สุขภาพนะคะเพื่อนๆก็คือเราก็ต้องวางแผนเป็นทีละอย่างไปนะคะเพียงแค่ รู้สึกว่า ความเกรงใจแล้วก็ ความศรีวิไลของคนนะคะแล้วก็ ความไม่เห็นแก่ตัวนะคะเพื่อนๆนี่แหละคือสิ่งที่ไทยทำนะคะเพื่อนๆแล้วไทยก็ ไม่อยากได้ความรู้สึกแบบนี้กับคนที่ทำกับเรานะคะเราก็อยากจะทำให้เขารู้ว่าเนี่ย เราไม่คิดที่จะ เอ่อ เห็นแก่ตัวนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็แคร์นะคะเพื่อนๆแคร์ความรู้สึกของเพื่อนบ้านนะคะเราทำในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่แม้ว่าเขาอาจจะไม่เคยพูดไม่เคยบ่นนะคะเพื่อนๆเราก็อยากให้ทำให้เขารู้ว่าเนี่ย เรื่องต้นไม้เรายังใส่ใจนะคะก็อยากให้เขารู้ว่า เสียงไก่ของเขา อยากให้เขาใส่ใจอะค่ะเพื่อนๆเนาะก็ มาคุยกันแค่นี้แหละค่ะก็มาบอกประสบการณ์ดีๆเรื่อง การกำจัดปลวกนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ตัดต้นไม้ไป แล้วก็ พ่อบ้านน้ำตาซึมแต่ แต่ไทยนี่คือแบบว่าไม่เป็นไรฉันตัดได้ฉันก็ปลูกได้ คือแบบ นะเพื่อนๆเราก็คิดแบบนี้นะคะเราไม่ได้ซีอะไรมากมายเดี๋ยวพอมันแตกยอดขึ้นมาเดี๋ยวเราค่อยเล็มให้มันสวยมันอาจจะสวยกว่าเดิมก็ได้นะคะอาจจะดูโล่งๆโปร่งๆคือเหมือนแบบ พ่อบ้านใจหายก็ทำใจแล้วกัน <laughs> ก็ มาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะใครที่อยากดูแลบ้านนะคะแล้วก็ อยู่ร่วมโลกกับคนอื่นเราก็ควรจะใส่ใจความรู้สึกคนอื่นนะคะ อยู่อย่างศิวิไลนะคะเพื่อนๆอยู่อย่างให้เกียรติกันและกันนะคะ อยู่อย่างสันตินะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ ไว้คราวหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ